<laughs> แม่นยัง สบายดีพี่น้อง อีลอยสินึ่งข้าวเอง พู้น น้องเนะ น้องแพตตี้สินึ่งข้าวเอง ไปยังผ่านนี่สิไปนึ่งข้าวเอง ผ่านสิได้ยังล่ะมา เอื้อยเนอะเปิดเลย
เปิดแล้วเอื้อยเปิด เปิดแล้ว ตะดอกดอกคือไผ สบายดีป้าลุง
สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง สองสาวบัวไลยังบ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ ยังก่อกองไฟ ยังก่อกองไฟผิงไฟหนาว
น้องแคน น้องแคนจะเห็นยังไงนี่ สังเกตพี่น้อง
หิวแฮงบ่น้อง น้องแคนตั้งแต่ลุงกินน่ะยังบ่ทันได้ถอยอยู่
ยังบุกกันยังไงป้าลุง
ยังบ่ได้ถอยเลย
น้องนั้นน่ะซดน้ำ นั้นแซ่บบ่
แซ่บหลายจนซดน้ำ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ป้าลุงเบิดทุกคน แล้วก็ทางป้าบัวไลพร้อม
เพิ่น
ลุงบอย
เพิ่นดังไฟ
ไหลลงหาได้แพตตี้
ดังไฟต้อนรับ
หนาวป้าลุง
หนาว
โดย ได้อยู่แนวกิน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เมตตาครอบครัวลูกหกมาตลอดเนาะ
พอดังๆ นะแม่ลูก พอดัง
ได้ของอยู่ของกิน ได้สิ่งของ
สิฝากเสื้อผ้ามาให้หลานนี่ อายุมั่นขวัญยืนเด้อป้าลุง ให้ร่ำให้รวยเด้อ ความไข้
สาธุ สมควรปาก สาธุ
สาธุ
หากะสิได้ยินน้องแคนแทนให้อันพรป้าลุง
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ลูกหลาน ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ให้อยู่ดีมีแฮง แล้วก็ขอบคุณลุงบอยที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อลุงบอย ป้าลุง
เสียงอวก
เสียงน้องนั้นเอื้อบ่แม่นหยังได้
น้ำตำ
อิ่มน้ำตำหุ่ง
อิ่มน้ำตำหุ่ง
มาน้องแพตตี้ลงมาลูกละ
เอ้า มาได้แม่ลูก
ฮะ ยังบ่ทันอาบน้ำ
มันที่กับพันจักหน่อยจังสิอาบ อาบน้ำมันหนาว
อาบ ยังบ่ค่ำไม่ใช่ค่ำ
อาบยามนี้มันหนาว สิค่ำๆ จังอาบ เออ ดีๆ ๆ ๆ
ไป สูตรน้องแคนนี่เนาะ เอาเลยสูตรน้องแคน
หิมาลูกมา จะเพิ่นสินึ่งข้าว สองไอ้น้อง มาน้องแพตตี้สินึ่งข้าวบ่ แพตตี้น้อยสินึ่งข้าว
ไปเอาเกิบก่อน
ไป อีหล่าสินึ่งแนวใดลูก ใส่หัวเจ้าเด้ ดึงขึ้นเด้อแขนเสื้อนะลูก
แม่หวด
เด้หวดนะลูก เด้หวดนั่นน่ะ ปะโธ่ บ่เห็นหวด เห็นแล้ว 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 นี่ใช่หวดนะ นี่ เห็นแล้ว ใส่ข้าว ข้าวอีหล่าอยู่ไส มีหยังสรุป เออ น้ำ นี่ลอยเอาตั้งนี่ลูกหล่า นี่เอาตั้งใส่นี่ โจมสองมือเด้อลูก ไอ้แคนไปจับใส่น้องบ่ลูก จับหวดเด้อลูกหล่า แม่นๆ จับหวดลูกเด้
อ เร็วๆ
ซ่อยกัน ซ่อยกันลูกหล่า โอ้ คนเก่ง
มีแต่มะขามตกลงใส่
ป๊าด พู้น
ข้าวก็แดง
สองอ้ายน้องแพตตี้น้องแคนซ่อยกันนึ่งข้าวพี่น้อง ยามแลง หลังจากอันลุงเพิ่นเมือบิดแล้ว นึ่งนำกันลูกหล่า
ข้าวนี่สินึ่งหลาย นึ่งหลาย
แม่น เดี๋ยวนี้อีหล่าไปเอาอันข้าวเย็นมาจกใส่เด้อ
ขายคนที่ยังหวดนะ ป้ามา
มา ข้าวเย็นมาแล้วลูกหล่า
ข้าวเย็นมาแล้วค่ะลูกพี่ มา น้องแคนก็จก
จกเป็นก้อนน้อยๆเด้อลูก ใส่ฝานี่ นี่จกใส่ฝาซะก่อน จกใส่กะ มา
เอาก้อนใหญ่ๆ ลูก
ก้อนใหญ่มันบ่เปื่อยเด้
นี่ น้องให้น้องบักคำหนึ่งที หนึ่งที นี่ปากมือ
มันก็นั่งนึ่งข้าวพี่น้อง มีดเด้อลูก คนเก่งคนขยันพี่น้อง นึ่งข้าว ไอ้แคนบ่คิดฮอดลุงบ่
เล่นเมื่อคืนนี่
มาส่ง ลุงมาส่งเรียบร้อยพี่น้อง
หายนอกห้องไป
<laughs>
เขาบ่ได้ เขาบ่ให้
ได้กินยาอยู่เมื่อคืนนี้นะ มื้อนี้ได้กินยาอยู่
ເຊົ້ານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ກິນແຕ່ຄືນກັບມື້ວານ.
ມື້ວານນີ້ເຈັບຫົວບໍ່ ມື້ວານນີ້ຈັ່ງໄຫ້?
ເຈັບ. ມັນຊິຕົວະໄປຈ້າ ຊິໄປເອົາໄປຈ້າ. ໂອ້ຍ ຈະໄປສຳອອຍ ຄືວ່າຊິເອົາແມ່ ຢາກຕົວະ
ເອົາ ຄືບໍ່ຈົກມັນເບິດ? ອັນ ເພິ່ນກໍຢາກໄປຫັ້ນແຫຼະ. ຄືຢາກມາຊະມື້ນີ້ ຄືບໍ່ມື້ອື່ນຈັ່ງມາ?
ຍັງບໍ່ທັນໂຮງຮຽນ.
ທັນແລ້ວ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມື້ອື່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມື້ອື່ນວັນທິດ ວັນຈັນພຸ້ນເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ເຂົາປິດເທີມ ປິດເທີມ.
ເຂົາຈະປິດ ຢ່າເຮັດນັ້ນ ມັນຊິບາດ.
ເຂົາປິດ ຈະມຶງຊິໄດ້ສາງ ງາມ ມີແຕ່ຜີແລະສອນ ຜີຫວາໃຈ ກໍມີແບບໃດ. ເອົາບໍ່ມີ ໃຫ້ແມ່ພັນນີ້ ຜີສວຍຫຸ່ນດູ ກະຕື່ນກ່ອນວ່າ ເຮີ້ຍ ມັນຜີບອກ ຝຣັ່ງນີ້ມັນລືໃຈກ່ອນ ຜີບອກ.
ເຈົ້າວ່າຄິດຮອດນ້ອງບໍ່ຈັກລູກ ບໍ່ ຢາກເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ນ້ອງບໍ່ ຢາກເອົາຂອງກິນມາໃຫ້ນ້ອງບໍ່ ຂອງກິນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ບໍ່? ຫຶ? ຢາກເອົາຂອງກິນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່.
ເພິ່ນກິນຮອດ.
ໂດຍ.
ມັນມີແນວກິນ.
ນີ້ໃສ່ ໄຂ່ປ້າເອົາມາແລ້ວເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ ເຫັນແຕ່ແກັດເປົ່າ.
ນີ້ໃສ່ ໄປເບິ່ງດູແພດຕິ.
ຍັງຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່.
ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່ແຖວໜຶ່ງ.
ຫ້າໜ່ວຍ.
ເອີ ຍັງຢູ່ຫ້າໜ່ວຍ. ສາເຫດທີ່ວ່າຢາກມານັ້ນພີ່ນ້ອງ ຢາກເອົາແນວກິນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ໃຫ້ນ້ອງ ເພິ່ນເຫັນວ່າມີແນວຢູ່ແນວກິນເລີຍ ຢາກເອົາມາຝາກ ມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ເພາະວ່າແນວກິນແນວກິນຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເບິດວ່າຊັ້ນ. ອີລອຍ ລອຍ ຢ່າຫຼິ້ນມີດລູກ. ເພິ່ນຢາກເອົາແນວຢູ່ແນວກິນມາໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່. ເຫັນ
ພໍ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ກິນແທ້ບໍ່ທັນມື້.
<laughs> ຢ້ານພໍ່ແມ່ບໍ່ໄດ້ກິນເພິ່ນວ່າ ແນວຢູ່ແນວກິນເບິດບໍ່ອ້າຍແຄນ?
ໂດຍ.
ໄປເຈົ້າກໍຄິດຮອດພໍ່ຮອດແມ່ຢູ່ແຕ່ວ່າ ຄິດຮອດບໍ່? ຄິດຮອດພໍ່ຮອດແມ່ບໍ່? ຄິດຮອດນ້ອງຢູ່ແຕ່ວ່າ ຄິດຮອດຄືກັນ. ເຂົ້າຕິດມືກໍເອົາມືໄປຈຸ່ມນ້ຳນະ ນະ ຈຸ່ມນ້ຳ.
ເມື່ອວານນີ້
ຄິດຮອດພໍ່ຮອດແມ່ ຄິດຮອດນ້ອງຄືກັນພຸ້ນນະ.
ນ້ອງແມ່ຕຳຫຸ່ງໃສ່ແປ້ງນົວບັກຫຼາຍ
ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນແນວຢູ່ແນວກິນກໍຄິດຮອດນ້ອງບໍ່ລູກ? ພໍໄດ້ຢູ່ ໄດ້ແນວກິນດີໆກໍຄິດຮອດນ້ອງບໍ່?
ມື້ວານ ມື້ຄືນນີ້ກິນຊີ້ນແລ້ວ ກິນຊີ້ນ
ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ກິນບໍ່? ເມື່ອວານກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ?
ກໍກິນ ໄດ້ກິນນະ ປ້າບລາຍ. ເລີ່ມແລ້ວຈະກິນຊີ້ນນະ.
ກິນຫຍັງແບບ ກິນຊີ້ນງົວ ຊີ້ນໝູເນາະ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ ແມ່ນບໍ່
? ຢູ່ໃນໄຫນ? ຫຼອກປາກະຕູໄອ້ຜີດອກ. ຜີຜາເລີຍ. ຜີຜາ. ຄືມື້ວານນີ້ວ່າເອົາແຕ່ຜີ.
ບໍ່ຢາກໄປອີກບໍ່ນ້ອງແຄນ? ມັນນ່າຈະໄປບໍ່? ວັນສຸກຊິໄປອີກບໍ່?
ເມື່ອພໍແລ້ວອອກແລ້ວ.
ໂອ້ ລະຊິມາຈ້ະ.
ນ້ອງແຄນມື້ວານນີ້ເຈົ້າ ນ້ອງແຄນມື້ວານນີ້ຕຳບັກຫຸ່ງ
ໃຜຕຳ?
ບັກຫຸ່ງມື້ຄືນນີ້ ໃຜຮ້ອງໃສ່ເຂົາມັນມີແຕ່ຜີກັບຜີ.
ໄອ້ແຄນໄດ້ຊິໄດ້ລົງມື້ອື່ນນະ.
ລົງໃສ?
ໄປກິນຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ພຸ້ນ.
ເຮົາກໍບໍ່ລົງແລ້ວ.
ຢູ່ພຸ້ນ.
ກິນບັກຖິນໄປເຈັບຫົວ.
ກິນບັກຖິນເຈັບຫົວ.
ເຈັບຫົວອີກ. ເຈັບຍັງ ທ້ອງ ຜົມຊິຫຼົ່ນເລີຍ.
ຜົມໄມ່ໃຊ່ ຜົມຊິມີຫັ້ນນະ.
ມັນຫຼົ່ນບໍ່ໄດ້. ໂອ້ຍ ສະບາຍນະ. ຫົວລະ ຫົວລະ ຫົວລະ.
ຍັງກິນໝາກຖິນນະເຈັບຫົວບໍ່?
ເ
ຈັບບໍ່ຫົວໃນນີ້ນະ?
ບັກແຄນເມືອງເຈັບ ໄດ້ແຄ່ນີ້.
ເຈັບໃນໃນຢູ່. ຕອນນີ້ກໍເຈັບ ຕອນນີ້ກໍເຈັບບໍ່? ເຊົາແລ້ວເບິ່ງ.
ເຊົາແລ້ວ.
ກິນໝາກຖິນມື້ວານນີ້ບໍ່?
ຍັງຮ້ອນຢູ່ຈັກໜ້ອຍ.
ຍັງຮ້ອນຢູ່ຈັກໜ້ອຍ. ມີລູກເອົາໄວ້ດີໆ ໄວ້ດີໆ ຢ່າໄປຈັບ.
ປ້າບັວໄລມື້ຄືນນີ້ ວ່າເປັນບໍ່ແຫຼະ ເພິ່ນເຈັບຫົວ ປ້າບັວໄລເອົາຢາໃຫ້ກິນກໍເຈັບ ບໍ່ເຊົາ ດຽວນິດດຽວໄປພຸ້ນກໍເຈັບບັກກະດານຂາອີກແຫຼະ.
ຢູ່ພຸ້ນນະ ໄປພຸ້ນນະ.
ເຈັບບັກກະດານຂາອີກແຫຼະ.
ເຊົາແລ້ວໄປຕຸ່ມນະ.
ໄປຕຸ່ມ
ໃນຫົວເຂົ່າ.
ຍັງ ເອົາ ມັນມີແຕ່ເຈັບ.
ມັນມີແຕ່ເຈັບ.
ມັນເຂັງ.
ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່ຕອນນີ້ນະ.
ຍັງ.
ແຕ່ນັ້ນມັນກໍເຊົາ.
ຄືບໍ່ເອົາຢາ
ຢາເດ້ປ້າຊື້ມາໃຫ້ພໍແຮງເນາະ ນ້ອງແພດຕິ ມື້ນັ້ນເດ້. ມື້ນັ້ນປ້າຊື້ມາໃຫ້ບັກຫຼາຍນີ້ ທັງຢາແກ້ໄຂ້ ແກ້ຫວັດ ແກ້ປວດ ຢາອຳປີ ຢາຂ້າເຊື້ອ ມີທຸກຢາ. ເຈົ້າຊິກິນຢາຫຍັງ?
ແລ້ວກໍກິນຢາ
ຢາຕ້ານ
ຢາວັກຊີນ.
ເອີ ຢາວັກຊີນກໍມີ.
ເອີ ໃສ່ກິນ ແລ້ວກິນແລ້ວຍົກຊິນ້ຳຮ້ອນ ແມ່
ກິນເລີຍ.
ແລ້ວກໍກິນເດ້ ຢາດີຫວັດແລ້ວກໍມີ.
ป้าซื้อมาให้เรียบร้อยเลย
จกจากบักโดน
อิ่มบ่กินข้าว
เมื่อคืนนี่กินยาปลุกสิ่งกับ
ซุมเจ้าอิ่มบ่กินข้าว พู้น เอาข้าวไปใส่ จกข้าวเย็นต้องเฮ็ดก้อนน้อย
ๆ มัน
จั่งสิ เวลามันอันนั้นขึ้นอายสิเปื่อยไว เอาหยังอัดลูกหล่า เออ นั่นแหละ อัดโลด แม่น นั่นแหละ อัดโลด มาล้างมือบัดนี้ เก่งๆ คนขยันแนวนี้แหละ ซ่อยพ่อซ่อยแม่เฮ็ดเวียก
นั่งผิงไฟ
พ่อแม่ก็เซาเมื่อย พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามาใหญ่เลย โตใหญ่มาโตกะซ่อย
ไปตักน้ำมันก็ไป
นี่ คนเก่งเด้
ตักมาหน่อยเดียว
น้องก็ยังบ่แข็งแฮง ยังน้อย โตเป็นอ้ายโตกะซ่อยน้อง
ตอนนั้นหิ้วปลาใหญ่ อีแม่นะปลาใหญ่ น้ำตาลนี่ดอง
จังได๋
น้ำมาโตเต็มคุ
พ่อเฒ่ามาแล้วโตกะแลผู้ใหญ่ โตกะเฮ็ดเวียกแทนพ่อ เฮ็ดเวียก โอ้ย บ่ฆ่าแล้ว บ่แม่นแนว
ว้าว
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้เฮ้ย
มื้อนี้ไปกินน้ำ กูไปกินใหญ่แบบ
จักแล้ว บ่จัก หยัง หยัง มาฮอดนี่ก็สิอำลาพาจากแล้วพี่น้อง ค่ำมืดปืดตาแล้ว เฮาก็สิได้ขออำลาและเมือแล้วเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน สบายดี ขอขอบใจเด้อผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไป